Swing a, tink little star, how I wonder what you are. The sky twinkle, twinkle, little star. Hey? How I wonder what you are. Listen, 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 I? love อีกอันหนึ่งสองถูกตัวไอเรามีสองข้างตามองสองข้างเลยอ้าวโอไอไออยูอย่ไหนคะไหนจริงไหนพวกกูไอแอนเราเวลาเราฟังเราฟังที่ไหนเอยียร์เราฟังที่เอียร์อา่อาหูฟังแล้วเวลาลวเวลาเสรเดล๋ร้อ,องเพลงใช้ใช้ตรงไหนร้อง ปาใช้ปาค่ะเมาไหนลรพูดคำว่ามาเมาเมาเอ๊เอ๊ะแล้วเราเวลาหายใจอ่ะเราเาหายใจเราหายใจตรงไหนคะตรงไหนคะหายใจตรงตรงตรงนี้หรอตรงนี้หรอหายใจตรงนี้หรือเปล่า